The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along?
ไปในหานนะคะ ราไวย์ รถคันนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในเมืองนะคะ เรามาถึงแล้วนะคะ Roost Camping ค่ะ เป็นที่พักแบบเต็นท์นะคะ แล้วก็มีคาเฟ่ and bar
เปิดได้ก็จนถึงเที่ยง
ค่ะ
นะคะเต็นท์พักของเราเนี่ยจะเป็นเต็นท์แบบผ้าใบเพราะฉะนั้นในกรณีลูกค้านำพวกอาหารหรือเครื่องดื่มเข้ามาก็ แนะนำไม่ให้นำพวกอาหารที่มีกลิ่นอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าหนึ่งเราค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติเป็น
ถึงแล้วนะคะ เต็นท์ใหญ่อยู่นะคะทุกคน ดีงามมาก แล้วก็เป็นห้องน้ำส่วนตัวค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดู ข้างในกัน นี่เลย ใหญ่มาก เป็นพรม แล้วก็เป็นเตียงนะคะ มีพัดลมให้ ที่นี่เขาจะมีห้องแบบ นี่เป็นไฟนะคะ อันนี้เป็นห้องส่วนตัวนะคะ แล้วก็ห้องน้ำแยกค่ะ น่ารักมาก เป็นพัดลมนะคะ ห้องนี้ มันจะมีห้องที่เป็นแอร์ด้วย อันนี้เป็นพัดลมค่ะ ไม่มี <laughs> ตัวใหญ่มากปลาหมึกอะไรคะ นี่ตัวใหญ่กว่ามือ โอ้ยหมึกกระดอง โอป้า โอจิงอ very big
ดูในที่ลงแล้ว
อ๋อ
ตอนต้นปีประมาณนั้น
<laughs> กุ้งมังกรโลเท่าไหร่จ๊ะ
กุ้งมังกรมี1,200กับ1,500ครับ ครับไปได้ลง เดี๋ยวเรา 240 บาทพี่
อ๋อได้
มันตายจากในนี้ให้ที่กิโล700 1 กิโลประมาณ9 ตัว 10 ตัว อันนี้ก็ตายมาจากในถังด้านหน้า
กิโล700
ถ้าจะไปย่างไปนึ่งไป
1 กิโลกรัม 700 อ๋อ
แต่ถ้าอยากซาซิมิต้องเป็นแบบที่อยากจะลองตัวสองตัว
อ๋อไม่
ไม่ถึงโลก็ได้
อ๋อ โอเค โอเค นี่ปลาเก๋าใช่ไหมคะ
จ้ะ
ตอนนี้300หรอ 300 this one
อย่างเดียวเหรอคะ
นะคะ วันนี้เรากินร้านนี้ค่ะ คุณพาซีฟู้ดภูเก็ต ใช้คนละครึ่งได้แล้วก็ใช้เราเที่ยวด้วยกันได้นะคะ เราก็ซื้อปลาแล้วก็ มาให้เขาสแกนที่ร้านได้เลยค่ะ อ๋ออุ๊ยลืมใส่แมส โทษ ว้าว เก๋าเก๋า ตัวใหญ่มาก ร้านมุกมณีก็คนเยอะมากนะคะร้านนี้คราวที่แล้วเรามากินร้านนี้กันแล้ว รอบนี้เราก็ลองเปลี่ยนไปกินอีกร้านหนึ่งนะคะ ไทเกอร์ชิมข้าม เรามาแล้วนะคะ พร้อมด้วยกุ้งซาชิมิทั้งคู่เลยค่ะ
อืม
เก๋าซาชิมิ
เอ๊ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด Can do
โอเค อืม หวานหวาน
หวานเหรอคะ
อืมอร่อย
อ่ะกุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้ง กุ้งซาซิมิ
กุ้งซาชิมิ
อืมอืม good
กู๊ดใช่ไหม <laughs> โอเค
อืม
ตอนเช้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถบัสนะคะที่หาดราไวย์ค่ะ แล้วก็พี่พนักงานนะคะที่โรงแรมรูสแกรมปิ้งเนี่ยเขาก็ไปส่งเรานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ ไม่กลับบ้านเหรอคะ นี่เจ้าของใช่ไหม owner owner ใช่ไหม กินแล้วก็นอน <laughs> ขอบคุณนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงหาดราไวย์แล้วนะคะ ปากำลังถ่ายรูปอยู่ค่ะ นี่สวยมาก ก็คือบัสนะคะที่จะไปสนามบินเนี่ยอยู่ตรงหาดราไวย์เลยค่ะ อยู่ที่ร้าน lobster ราไวย์นะคะ อยู่ตรงข้ามกัน ตรงนี้นั่นเองค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครจะ ไปเนี่ยก็มันจะมีรถหลายรอบนะคะ ลองเช็คดูได้นะคะ Smart Bus ภูเก็ตนะคะทุกคนง่ายมาก เราจะไปรอบ 9 โมงเช้ากันนะคะ แล้วก็เจ้าของ Roost Camping นะคะ เขาก็ใจดีมาส่งเราถึง หน้าหาดเลยนะคะ เขาน่ารักมาก เป็นคนนิวซีแลนด์ ถ้าใครอยากไปพักสไตล์แบบ แคมป์นะคะ กางเต็นท์นอนเนี่ย ก็คือเต็นท์เขากางให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เลยค่ะที่ Roost Camping ราไวย์บีชค่ะ เดี๋ยวหยกติดเบอร์ไว้ให้นะคะ เผื่อใครสนใจแล้วก็ไปดูรูปแล้วก็วิดีโอได้เลยนะคะ สำหรับ Smart Bus นะคะ ที่จะไป airport ก็คือคันนี้เลยค่ะ 100 บาทเท่านั้น คือจริงๆแล้วสนามบินกับราไวย์เนี่ยคือไกลกันมากนะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหน่อยๆเลยนะคะ ถึงจะถึงเนี่ยค่ะ เราก็ต้องแบบมาก่อนนิดนึงนะคะ แล้วก็มีสแกน ตรงนี้เป็นสแกน นี่ สแกนได้เลย <laughs>